Hello，大家好，欢迎来曼谷中国文化中心。
สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศจีนณกรุงเทพค่ะ
嗯、呃，今天为大家展示了中国的菜，一个是第一个菜是松鼠鱼。
ค่ะวันนี้นะคะเอ่ออาจารย์โจนะคะจะมาเอ่อแสดงสาธิตวิธีการทำอาหารนะคะเอ่ออันนี้อาหารจีนนะคะเรียกว่าเป็นปลาเปรี้ยวหวานนะคะเป็นปลากระรอกค่ะ
嗯，做这道菜呢，一定要鱼新鲜。
ค่ะเวลาเอ่อที่จะทำอาหารชนิดนี้นะคะปลาจะต้องสดนะคะ
哎，我们采用什么鱼都可以，只要新鲜就可以。
ใช้ปลาอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าขอให้ปลานั้นสดก็พอค่ะ师傅为什么它叫松鼠鱼呢？
松鼠鱼，我们到时候成型以后，它像松鼠的那个刺猬展开来。
อ๋อ
嗯。
ค่ะเอ่อที่อาหารชนิดนี้นะคะชื่อว่าปลากระรอกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วอะค่ะจะเหมือนเขาจะฟูๆออกมาเหมือนกับหางของกระรอกอะค่ะ
哎，我们这肚子上这个两片肉给它去掉，不要，中间这个骨头也不要，这个头我们要留着。
ค่ะเอ่อหัวปลาให้เอาเก็บไว้นะคะแต่ว่าพวกกระดูกให้แล่ออกให้หมดนะคะพวกก้างปลาอะค่ะทั้งตรงกลางแล้วก็ตรงอื่นด้วยค่ะ
嗯。呃，我们这个头呢，要让它有活力，嘴巴张开，
ค่ะ
啊，
หัวปลาให้ให้ทำแบบนี้นะคะ
来用个黄个，哎，对，嗯。
แล้วก็เก็บไว้
我们先直的拉刀，
ค่ะ อันนี้หั่นเป็นแนวยาวก่อนนะคะ
嗯，
หั่นทางยาวก่อนค่ะ
然后再斜刀。
แล้วก็หั่นเป็นแนวขวางนะคะ
好，我们刀工处理完以后，就这个样子，
เมื่อหั่นเสร็จแล้วนะคะ
嗯，
จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ
啊，嗯，那我们第一步完成以后呢，就开始腌制，
ค่ะ หลังจากเสร็จขั้นตอนนี้แล้วเราก็จะเริ่มหมักนะคะ
嗯，对，腌制，呃，生姜，
ค่ะ ใส่ขิงลงไปค่ะ
呃，葱段，
ใส่เอ่อหัวหอมลงไปค่ะ
哎，然后我们来一点料酒。
แล้วก็เป็นเอ่อเหล้าจีนนะคะลงไปค่ะ
对，料酒，呃，少放点胡椒粉。
ใส่เอ่อพริกไทยลงไปค่ะ เพียงเล็กน้อยนะคะ
哎，胡椒粉该去去腥。然后我们搁点盐。
แล้วก็ใส่เกลือค่ะ
盐不能放多。
เอ่อไม่ต้องใส่เยอะนะคะเกลือ
再稍微放点水，
แล้วก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ
再给它腌制一下。
แล้วก็เอ่อคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
哎，我们这个鱼腌制大概十分钟左右，
ค่ะ หมักปลาไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ
嗯。那然后在腌制的过程当中，我们开始下一步操作，
ค่ะ ระหว่างที่หมักนะคะ
嗯，
เราก็จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ
选锅子，加入沙拉油，
ค่ะ เอ่อ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ
开火。嗯，然后呢，我们在这个空档当中，把这个豌
ค่ะเอ่อ
蚕豆来煮一下。
เปิดน้ำมันอีก เอ่อ ต้มถั่วลันเตานะคะ ในกระทะอีก อีกใบหนึ่งค่ะ
那我们这个用拍这个挂这个面粉，用那个淀粉呢，用那个玉米粉比较好一点。
ใช้แป้งข้าวโพดนะคะเทลงไปค่ะ
哎，我们十分钟差不多。
ปลาหมักได้ครบสิบนาทีแล้วนะคะเอาปลาลงไปคลุกในแป้งข้าวโพดให้ทั่วนะคะ
这个拍粉呢，一定要每一个都给它拍均匀了。
ค่ะต้องเอาแป้งข้าวโพดนะคะคลุกให้ทั่วทุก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 ที่เลยนะคะในตัวปลาค่ะที่เราหั่นไว้อะค่ะ
哎，对，不让它粘连在一起。
ค่ะไม่งั้นนะคะมันจะติดกันนะคะ
就拍这个样子差不多了。
หลังจากคลุกเสร็จก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะคะ
我们油温大概在六到七成左右。
ให้น้ำมันร้อนประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็จับปลาลงไปทอดในลักษณะที่อาจารย์กำลังทำอยู่นะคะเอ่อถั่วพอต้มสุกแล้วนะคะให้เอาน้ำออกแล้วก็เอาใส่ถ้วยไว้นะคะ
好，我们这个空档，我们开始炒番茄汁。
ต่อลำดับเอ่อตอนที่เราทอดปลาอยู่นะคะเราก็จะทำเอ่อซอสตัวซอสนะคะ
我们先放油。
ใส่น้ำมันลงไปนะคะ
我们来个一勺番茄汁。
ค่ะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปค่ะ
好，番茄炒，我们加点料酒，
ค่ะแล้วก็ใส่เหล้าจีนลงไปนะคะ
少放点盐，哎，放点盐。
แล้วก็ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ
我们来个一
แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ
一勺白糖，哎，这个是糖醋味，糖稍微多一点。
ค่ะอันนี้จะมีรสเปรี้ยวหวานนะคะเพราะฉะนั้นเราใส่น้ำตาลลงไปเยอะนิดนึงแล้วก็ตามด้วยใส่น้ำลงไปค่ะ
再来一点水。我们再来点白醋。
แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ
嗯，来个小半勺就可以了。
ค่ะใส่ลงไปเอ่อเพียงเล็กน้อยนะคะ
我们现在可以把鱼捞起来。
ค่ะตอนนี้นะคะปลาทอดก็สุกแล้วนะคะเราก็ตักปลาทอดขึ้นมาได้เลยค่ะ
来沥干油。
เอาพักไว้ให้เอ่อสะเด็ดน้ำมันนะคะ
我们来点水淀粉，
ค่ะใส่เอ่อ
勾点芡啊。
แป้งข้าวโพดลงไปแล้วก็เอ่อผสมน้ำลงไปนะคะก็ค่อยๆเทเอ่อแป้งข้าวโพดที่เราผสมน้ำแล้วลงไปในซอสที่กำลังผัดอยู่ค่ะ
好，我们跟这样子就可以。
ค่ะ พอได้ที่แล้วนะคะเราก็เอาปลานะคะไปวางบนจานค่ะ
我们最后再加点酱油、明油。
ซอสนะคะใส่น้ำมันเพิ่มลงไปอีกหน่อยนะคะในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
好，我们这个鱼好装盘。
เอาปลาลงไปวางในจานนะคะ
我们把这个黄瓜去掉。
จัดวางให้เรียบร้อยแล้วก็เอาแตงกวาที่ใส่ไว้ในตรงปากปลาออกค่ะเมื่อจัดจานเรียบร้อยแล้วนะคะก็เอาซอสที่เราทำไว้นะคะราดลงไปบนตัวปลาค่ะ
我们每个都给浇，
ค่ะเอ่อ
给它淋上，对。
ทุกส่วนของปลานะคะเราจะต้องราดซอสให้ทั่วเลยนะคะ
好，这是我们第一个菜，
ค่ะเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะปลากระรอกหรือว่าปลาเปรี้ยวหวานของเราค่ะจากนั้นนะคะก็ให้โรยถั่วลงไปข้างบนเพื่อเพิ่มสีให้สีสันให้สวยงามค่ะ
然后呢，哎，对，我们来点青豆，让它看上去更有灵生命力哈。我们让它更美观，看上去更有食欲。
ค่ะเราแต่งจานค่ะแต่งจานเพื่อให้เอ่อสวยงามนะคะแล้วก็น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ
我们来给它，对，给它装饰一下。好，这是我们第一个菜。
เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ师傅，在中国鱼是有什么寓意呢？
哎，嗯，在中国呢，有一个吃鱼都有一个寓意，我们一般都在过年过节，象征着年年有余。
อืม
哎。
ค่ะเมื่อกี้นะคะปอปองก็ได้ถามเอ่ออาจารย์ไปนะคะว่าเวลาอยู่ที่ประเทศจีนนะคะการกินปลาเนี่ยมีความหมายสื่อถึงอะไรหรือเปล่านะคะก็คืออาจารย์ก็ได้บอกนะคะว่าชาวจีนนะคะจะกินปลาในเอ่อวันตรุษจีนนะคะความหมายก็คือมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้ในทุกๆปีนะคะอืม师傅那这个松鼠鱼它是中国什么菜系呢？
嗯，呃，松鼠鱼，我们这道菜呢，在中国江苏省，呃，江苏比较有名的这一道名菜是属于江苏菜。
อื มแล้วก็เมื่อกี้นะคะปอนได้ถามไปอีกนะคะว่าอาหารเอ่อชนิดนี้นะคะปลากระรอกเนี่ยเป็นอาหารของจีนทางเหนือหรือว่าทางใต้หรือทางฝั่งไหนนะคะอาจารย์ก็ได้บอกว่าเอ่ออาหารชนิดนี้นะคะเป็นอาหารของเมืองเจียงซูค่ะ
呃，江苏最开始采用的鱼呢，它是桂鱼。
ค่ะเอ่อในเมืองเจียงซูนะคะในตอนแรกนะคะการทำอาหารชนิดนี้นะคะจะใช้ปลาที่ชื่อว่าปลากุ้ยนะคะในการทำอาหารชนิดนี้ค่ะ
对，我们今天选用的是海里的海鲈鱼。
ค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะที่เราใช้นะคะจะเป็นปลาทะเลนะคะจะไม่ได้เป็นปลาแม่น้ำค่ะที่เรามาใช้ทำในวันนี้
呃，做这道菜的关键点就是鱼一定要新鲜。
แต่ว่านะคะเอ่อเราจะทำอาหารชนิดนี้เนี่ยใช้ปลาชนิดไหนก็ได้แต่ว่าเราต้องใช้ปลาที่สดเท่านั้นนะคะ
呃，好，我们今天做第一道菜就完成了。
ค่ะวันนี้นะคะอาหารชนิดแรกของเราก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ